สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 7 ลงพื้นที่ปฏิบัติงานภาคสนาม การสำรวจปริมาณผลผลิตสับปะรดปัตตาเวีย ปี 2567 โดยวิธีตั้งแปลงเก็บเกี่ยว ครอปคัตติ้ง ระหว่างวันที่ 15 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2567 นางอังคณา พุทธศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 7 ชัยนาท มอบหมายให้ส่วนสารสนเทศการเกษตร ลงพื้นที่สำรวจผลผลิตต่อไร่สับปะรดปัตตาเวีย ปี 2567 โดยวิธีตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิตของเกษตรกร สับปะรดปัตตาเวียหมายถึง สับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียที่มีการเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 1 มกรา ถึง 31 ธันวาคม ของปีเดียวกัน โดยรวมสับปะรดปัตตาเวีย มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นต่างๆ ที่เพาะปลูก เช่น สับปะรดศรีราชา สับปะรดบ้านข่า สับปะรดห้วยมุ่น ขั้นตอนการสำรวจผลผลิตต่อไร่ สับปะรดปัตตาเวีย ปี 2567 1. ครัวเรือนที่สุ่มจากตารางสุ่มในหมู่บ้านตัวอย่าง 3 ครัวเรือน ครัวเรือนละ 1 จุด 2. สัมภาษณ์เกษตรกรที่ตกเป็นตัวอย่าง จำนวนแปลงสับปะรดปัตตาเวียที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิต พร้อมทั้งวาดแผนที่ตั้งของแปลงต่างๆ หากไม่มีแปลงใดที่จะเก็บผลผลิต ในช่วงที่จะเข้าไปปฏิบัติงาน ได้ให้สอบสัมภาษณ์ถามเกษตรกรว่าแต่ละแปลงนั้นจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เมื่อใด เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เข้ามาพบกับเกษตรกรอีกครั้ง และสุ่มแปลงตัวอย่างจากตารางสุ่ม ก่อนที่จะเข้าไปในแปลงตัวอย่าง เพื่อทำการตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อไร่นั้น ต้องสอบถามเกษตรกรตัวอย่าง ถึงข้อมูลรายละเอียดทั่วไป เฉพาะแปลงตัวอย่างเกี่ยวกับการปลูกสับปะรดปัตตาเวีย ดังนี้ เนื้อที่แปลงตัวอย่าง อายุของสับปะรดปัตตาเวีย พันธุ์ที่ปลูก จำนวนต้นปลูกต่อไร่ หน่อหรือจุก เดือนปีที่เพาะปลูกและเก็บเกี่ยว สถานการณ์การผลิต สาเหตุสถานการณ์การผลิตดีหรือไม่ดีเมื่อเทียบกับปีปกติ การได้รับน้ำ การใช้ปุ๋ย การใช้ยาปราบวัชพืชศัตรูพืช การใช้สารเคมีเร่งการออกดอก ผลผลิตต่อไร่ในปีปกติรวมทั้งผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับในปีและปีที่แล้ว 3. จุดสำรวจตัวอย่าง ใช้เทคนิคเดิน 39 โดยใช้วิธีเดินจากมุมล่างซ้ายมือ หรือมุมบนขวามือ เดินขวางแถวปลูกไปตามแปลงตัวอย่าง 39 จากนั้นให้เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย เข้าไปในแปลงอีก 39 ก็จะได้จุดสำรวจตัวอย่าง และกำหนดพื้นที่สำรวจตัวอย่าง กว้าง 1 ร่องปลูกยาว 3 เมตร จากนั้นวัดความกว้างแถวสับปะรด 3 ร่องปลูกหรือ 3 ช่อง เมื่อทำการวัดเสร็จแล้ว ให้ดำเนินการเก็บเกี่ยวและชั่งน้ำหนักผลผลิตสับปะรดในพื้นที่สำรวจตัวอย่าง การสำรวจข้อมูลผลผลิตต่อไร่โดยวิธีตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิต เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะช่วยให้กระบวนการจัดเก็บและนำเสนอข้อมูล มีความเชื่อถือและสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ข้อมูลทั่วไป เนื่องจากเป็นการดำเนินงานเชิงวิทยาศาสตร์ที่อาศัยเทคนิคการนับ วัด ชั่ง ผลผลิตในพื้นที่เพาะปลูกจริง โดยการจำลองสภาพเกษตรกรรม โดยการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติให้สอดคล้องกัน เพื่อการอนุมานไปสู่ข้อมูลที่เป็นภาพรวมของประชากรอย่างถูกต้อง